นี่คืออีกัวน่าอีน่ากลัว อ๋อ แจ้งว่านะครับ ตอนนี้ผมเดินตรวจอยู่นะครับ ไม่รู้น้องเข้ามาจากไหนนะครับ โอ้โห สีส้มสวยมาก มาจากไหนดู อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหน ฮะ ซื้อมาจากไหนอ่ะ อ๋อ ไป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  เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ มาแต่ไหนครับเนี่ย โอ้โห ไม่รู้น้องมาจากไหนครับ น้องน่าจะกลัวครับผม ไปเลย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  น้องอีกัวน่าครับ นี่ ไม่น่ากลัวเท่าที่บอก